สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับในช่วงรู้กฎหมายกับทนายอานนท์ เด็กจะได้สัญชาติไทยในกรณีใดบ้างนะครับ กรณีเด็กที่เกิดขึ้นมาโดยที่ว่าบิดามารดาเป็นคนไทยนะครับ โดยปกติจะเด็กซึ่งเกิดโดยบิดาและมารดาเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในหรือนอกราชอาณาจักรนะครับ ก็สามารถที่จะได้รับสัญชาติไทย โดยกฎหมายเขาบอกว่าผู้ที่เกิดโดยบิดาหรือมารดาเป็นผู้มีสัญชาติไทย ใช้คำว่าหรือ ฉะนั้นพ่อหรือแม่เป็นผู้มีสัญชาติไทย ไม่ว่าจะเกิดในนอกราชอาณาจักร หรือในราชอาณาจักรบุตรซึ่งเกิดมาย่อมได้สัญชาติไทย แต่ในกรณีผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทย โดยบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าว ลูกที่เกิดมาจะไม่ได้สัญชาตินะครับ ถ้าในขณะที่เกิดนั้นบิดามารดาตามกฎหมาย นะครับ หรือบิดาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายก็ช่าง หรือมารดาของผู้นั้น เป็นผู้ที่ได้รับการผ่อนผันให้พักอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทย เป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายนะครับ 2 คือผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าอยู่ในราชอาณาจักรเพียงชั่วคราว 3. ผู้ที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง สรุปก็คือบิดามารดาซึ่งเป็นคนต่างด้าวลูกเกิดมาจะไม่ได้รับสัญชาติไทย หรือกรณีที่พ่อแม่นะครับเป็นบุคคลซึ่งได้รับการผ่อนผันพิเศษเข้ามาอยู่ในไทย นะครับ เข้ามาอยู่ได้เป็นการชั่วคราวตามกฎหมายหรือพวกลักลอบเข้าเมือง ลูกที่เกิดมาจะไม่ได้สัญชาติไทย นะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูกันให้ชัดเจนถ้าพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทย ลูกเกิดมาได้สัญชาติไทยแน่นอน นะครับ พบกันใหม่กับคลิปดีๆด้านกฎหมายกับทนายอานนท์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ